มหานรกของพระที่ทำผิด หลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นพระตกนรก สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อจากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีท่านเป็นพระอริยสงฆ์ ที่ได้ชื่อว่าเป็นเลิศในฤทธิ์ทางใจ หรือมีวิชามโนมยิทธิ ท่านได้กล่าวเล่าถึงประสบการณ์ครั้งหนึ่ง ที่ท่านได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งตกนรกจากหนังสือ ตายแล้วไม่สูญแล้วไปไหน ว่า ครั้งหนึ่งมีผู้ทรงสมณศักดิ์รูปหนึ่งเป็นถึงระดับท่านเจ้าคุณอยู่ที่วัดฝั่งพระนคร โดยที่พระรูปนี้ ท่านกล่าวเอาไว้ว่า บวชพระมา30 ปีเศษ แล้วไม่เคยเห็นนรกสักนิด ซึ่งนับเป็นความเห็นที่ผิดมาก ยิ่งได้อยู่ในสถานะที่เป็นพระภิกษุด้วยแล้ว จึงยิ่งให้ผลกรรมหนักมากขึ้นเพราะตลอดชีวิตของ พระสมณะรูปนี้ได้กระทำผิดพระวินัยมากมาย ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่เคยชอบใจเลยที่จะต้องไปพบกับพระรูปนี้ เมื่อพระสมณะรูปนี้ได้มรณภาพลง ครั้งหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขึ้นได้นั่งสมาธิภาวนา เพื่อที่จะลงไปดูนรกโดยที่เมื่อไปถึงก็ได้พบกับพระยายมราช โดยที่ท่านจะเรียกพระยายมราชว่าท่านลุง โดยพระยายมราชได้กล่าวเล่าถึงผลของการตัดสินโทษของพระสัมมณะที่เพิ่งตายลงมารูปนี้ว่า ยมบาลเขาตัดสินแล้ว ขณะนี้พระรูปนั้นอยู่ในอเวจีมหานรก ซึ่งทำให้ท่านเกิดความสงสัยจึงถามว่าพระตกนรกด้วยหรือ พระยายมราชก็ตอบว่าพระภิกษุนั้นตกนรกเป็นประจำเพราะพระเหล่านั้นบวชแล้วไม่ทำตัวเป็นพระก็ต้องตกนรกเป็นธรรมดา หลวงพ่อเกิดความสงสัยจึงถามท่านต่อว่าพระที่เทศสอนชาวบ้านเรื่องสวรรค์นรก ทำไมต้องตกนรกท่านจึงตอบว่า ก็พระดีแต่สอนชาวบ้านแต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตนตามที่สอนเขา บอกให้คนอื่นทำดีแต่ตัวไม่ทำด้วย เพราะอย่างนี้ลงนรกหมด และก็มีโทษหนักมาก หลวงพ่อท่านจึงปรารภว่าผมอยากเห็นท่านเจ้าคุณ ซึ่งท่านหมายถึงพระรูปที่ตกนรกนั่นเอง พญายมราชจึงได้ยกมือขึ้นก็ปรากฏว่ามีภาพอเวจีมหานรกมาปรากฏใกล้ตัวท่าน และภาพท่านเจ้าคุณผู้นั้นก็ปรากฏเป็นลักษณะดังนี้ ท่านต้องยืนกางแขนมีหอกปักจากเพดานเหล็กด้านบนปักติดอยู่ที่มือทั้งสองข้าง ปลายด้ามหอกติดเพดานหัวหอกติดพื้นเหล็ก ด้านล่างก็เป็นพื้นมีหอกปักด้านหลังด้านหน้าและด้านข้าง ตรงหัวสลับกัน ส่วนหอกด้านปลายและด้ามตรึงติดกำแพงเหล็กกล่าวคือสภาพร่างกายทั่วตัวมีหอกปักตรึงจนขยับเขยื้อนไม่ไหว และมีเปลวไฟละเอียดร้อนมากกว่านรกทุกขุมพุ่งมาเผาอยู่ตลอดเวลา เหตุที่ทำให้พระเจ้าคุณรูปนี้ต้องรับโทษเช่นนี้ก็เพราะว่า พระรูปนี้ได้ทำผิดสร้างกรรมเอาไว้มากมายเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ โดย 1. เมื่อบวชแล้ว ท่านไม่สนใจการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไม่สนใจในการปฏิบัติสมณภาวนา ไม่เคยวิปัสสนากรรมฐานใดๆซึ่งผิดวิสัยความเป็นพระ เมื่อทำตนไม่สมควรในความเป็นพระ จึงจัดเป็นความผิดคือเป็นคนลวงโลกหลอกชาวบ้านว่าเป็นพระคอยเอาเปรียบผู้อื่น 2. เมื่อได้ศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติตามธรรมนั้น โดยมุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้าน โดยเป็นไปในทางหวังเพื่อให้เกิดทรัพย์สินแก่ตน ไม่เคยนำทรัพย์สินนั้นๆไปสงเคราะห์ส่วนสาธารณประโยชน์หรือบำรุงพระศาสนา โดยเอาไปซื้อที่ดินซื้อทองออกเงินให้กู้ซึ่งเป็นวิสัยของฆราวาสพระภิกษุรูปอื่นท่านห้ามไม่ให้ทำแต่ก็ยังฝืนทำ 3. เมื่อมีทรัพย์ก็มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ แม้แต่เห็นผู้ที่ทรงฌานแล้วก็ยังกล้าคัดค้านเหยียดหยามทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง 4. ในฐานะที่ท่านเป็นพระทรงสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะ เมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่ อำนาจก็ต้องมากและมีลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มาก ใครอยากได้ยศได้ตำแหน่งอะไรก็ต้องเสียเงินให้ตามอัตราเวลามาขอยศขอตำแหน่ง ก็ต้องหาพานมาประเคนโดยมีเงินเป็นที่ตั้ง เวลานิมนต์เทศก็ต้องติดเงินก้อนใหญ่ๆให้ ทำให้ท่านกลายเป็นพระมหาเศรษฐีใหญ่ มีลูกหนี้มาก คือมีเงินให้กู้มากๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ผิดวิสัยสงฆ์ชัดเจนซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้ถามกับท่านเจ้าคุณผู้ตกนรกเกี่ยวกับทรัพย์สินที่มีอยู่ก็สามารถบอกได้ทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง 5. ในฐานะที่พระรูปนี้เป็นพระปลอม คือบวชตั้งแต่ตัวและมัวเมาในลาภยศสรรเสริญและกามสุข มีพระที่มีศีลบริสุทธิ์บ้างมีสมาธิตั้งมั่นบ้างมีวิปัสสนาดี เป็นถึงพระอริยะเจ้ามากราบไหว้ท่าน ท่านก็เลยหลงในอำนาจทำวางอำนาจบาตรใหญ่ในฐานะเป็นเจ้าคุณ กรรมข้อนี้อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ท่านลงอเวจีมหานรก เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ฟังเรื่องราวนี้จบแล้วท่านก็ดีใจกราบลาท่านลุงกลับบ้านแล้วนำเรื่องราวที่ท่านได้ไปท่องนรกมาบอกกล่าวแก่ญาติโยมโดยเฉพาะคุณยายที่เคยสนิทสนมกับอดีตพระท่านเจ้าคุณรูปนี้ให้ฟังถึงผลกรรมที่ท่านเจ้าคุณเคยกระทำไว้ เมื่อยังมีชีวิตว่า ผลกรรมที่ทำเพราะความโลภ และในความหลงในตนนั้น มีผลร้ายแรงกว่าทำในขณะที่เป็นฆราวาสมากมายนัก
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ